ที่อ่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับชาวยูทูบ อยู่กับ Facebook Channel นะครับลืมชื่อช่องครับ อยู่กับ Facebook Channel ออกเสียงหน่อย อันนี้นะครับก็จะเป็นปลากลัวผมมาเล่นปลากลัว โจะโจะผมก็จะมาเล่นปลากลัวแล้วผมจะพูดซ้ำทำไมนะครับ โจโจ นี่นะผมไม่เอานะ ผมจะโยนทิ้งมัน ผมจะไม่ตายเด็ดขาดแล้วผมไม่พลาดด้วย ประเด็น นะครับ ใครอยากมาเล่นกับผมนี่เซียนมานะครับ อ๋อ เฮ้ยด่านสองมันมีไก่ให้เว้ย เราไม่กิน นี่เราเห็นแล้ว ชีดวงดูจะได้แล้วหนึ่งนี่ เอ้ย ตายอีกแล้วเอาอ้าว ไม่ตาย ไม่ตาย เฮ้ยผมไม่ตาย ออกเกมเข้ามาดิ ชวนเพื่อนมาเล่นด้วย ตึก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  เฮ้ยไม่มีใครมาเล่นเลย ตื้อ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  โอ้ย ไม่ กินก่อน กินให้มันหมด กินรอเพื่อน ผมมาบอกว่า ผมมีแมปของตัวเองแล้วนะครับ ชื่อว่าแมป1 2 3 4 4 4นะครับ หุยใครเข้ามา เฮ้ยลองอ่านป้ายดิวิ่งหอคง นะ ผมจะเอาหมื่นกว่าแสนล้าน ล้านห้าแสนพันห้า ไม่ จะเล่นคนเดียว นี่อันนี้ก็คือแมปผมเอง นะครับ แมป2อันที่1 999ฮะ โอ้ยไม่ใช่ นี่ เราจะเอาเท่าไหร่ก็ได้นะครับผมก็จะเอา 22,000เอาเยอะๆเลย เลขอะไรก็เชิญมันให้หมดเลย ลองกิน กล้วยกับบานาน่านี่หนึ่ง นะ อย่างเยอะ อ๋อ 99ลืมเปลี่ยน พอเรากินนะครับมันก็จะแบบเพิ่ม ไปเยอะๆเลย ไม่ถึงเป็นอย่างนี้นะครับทำตามผม เลยนะครับ หน้า22,000ใช้นะ ตัวใช้นะใช้เนี่ยก็ใช้ อย่าเพิ่งเอาเยอะ เอาที่มันพอดี1 2 3แล้วก็เพิ่มไป อีก 0เพิ่มไปอีก1นะ เพิ่มไปอีก8ไม่ใช่8 1นี่นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ